เปิดสาเหตุไร้ชื่อสุภโชคเจลีกนัดล่าสุดกับซัปโปโรด้านบุรีรัมย์บีจีศึกนี้ชวนขนลุกขณะที่ฟุตบอลไทยต้องขับเคลื่อนด้วยการวิจารณ์เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ช่วงแรกแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยแนวรุกทีมชาติไทยของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ หลายคนสอบถามเข้ามากันเยอะแสดงว่าไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาว่าทำไมเช็คไม่มีชื่อในเกมนัดล่าสุดที่ซัปโปโรเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่า FC นะครับซึ่งพูดเลยนะครับรายชื่อเนี่ยออกเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าไม่มีชื่อของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแฟนบอลก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยทำไมไม่มีชื่อของเจ้าเช็คอัปเดตนะตรงนี้เลยนะครับสาเหตุที่ไม่มีชื่อของเจ้าเช็คลงสนามในเกมนั้นล่าสุดทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมที่ซัปโปโรเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่า FC ก็ง่ายๆเลยเช็คมีอาการบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะการบาดเจ็บจากเกมนั้นล่าสุด ที่ซัปโปโรเจอกับทางฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสน้องเช็คเจอเข้าหนักค่อนข้างหนักในเกมนั้นปรากฏว่าพอหลังจบแมตช์แล้วก็ไปเช็คอาการบาดเจ็บกับทีมแพทย์มีอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อเลเวล1ก็มีเจ็บเล็กน้อย ทางทีมงานซัปโปโรและมิไฮโลเปโตวิช ตัดสินใจไม่ฝืนที่จะส่งเช็คลงเล่นในเกมเจอโยโกฮาม่า FC เอาจริงๆเช็คสามารถลงได้นะครับแต่เขากลัวจะเจ็บหนักเพิ่มมากขึ้นเขาเลยตัดสินใจให้เช็คพักร่างกายในเกมนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรหนักมากเพราะว่าเจ็บไม่หนักสัปดาห์หน้าก็กลับมาได้แล้วแต่สัปดาห์หน้าฟุตบอลเจลีกก็ไม่ได้เตะด้วยเพราะมันมีลูวานคัพรอบชิงใช่ไหมก็เลยได้พักเต็มๆก็จะกลับมาทันแน่นอนนะครับในช่วงเจลีกที่เหลือแล้วก็ทีมชาติไทยทันแน่ไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นเช็คสามารถบินมาช่วยทีมชาติไทยเจอจีนได้แน่นอนก็อัปเดตนะตรงนี้นะครับว่าเช็คมีอาการบาดเจ็บไม่ใช่แค่เช็คเจ็บคนเดียวนะโอกาชิวะก็เจ็บนะครับทำไมไม่มีชื่อในเกมนะล่าสุดเรียกว่าตอนนี้ซัปโปโรเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังพอมีนักเตะที่ลงเล่นได้ก็พวกโคไมอิอาโอกิยูยะอาซาโนะซึงะอะไรที่ยังพร้อมอยู่นะครับ ก็ ส่งกำลังใจให้กับเจ้าเช็คให้หายเจ็บกลับมาไวๆแล้วกันแต่ไม่ได้หนักมากก็ซ้อมได้ปกติแหละแต่เพียงแค่ว่ามันแบบเจ็บนิดนึงอ่ะเขาก็เลยไม่เสี่ยงฟุตบอลเจลีกก็เป็นแบบนี้ถ้าใครเจ็บ เขาจะไม่ส่งลงเล่นเพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังวิ่งเยอะไงถ้าส่งลงไปเดี๋ยวมันเจ็บหนักเดี๋ยวจะส่งผลต่อช่วงท้ายฤดูกาลส่งผลต่อทีมชาติไทยอีกเขาก็เลยพักไว้ก่อนประมาณนี้หายห่วงเดี๋ยวจะกลับมาได้ ทันแน่นอนนัดเจอจีนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าเช็คและซัปโปโรที่มาอัปเดตกันจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยมันมีเกมบิ๊กแมตช์ที่ต้องพูดถึงกันเป็นศึกที่แฟนบอลชาวไทยรอดูนะหลังจากที่แฟนบอลชาวไทยจัดเต็มในเมื่อกลางสัปดาห์ไปแล้วทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ BG ซึ่งก็ต้องยอมแล้วว่าแพ้ทั้งคู่เลยนะในฟุตบอล AFC Champions League และเป็นการแพ้คาบ้านเลย BG แพ้ฟอนตาเล่คาบ้านขณะที่บุรีรัมย์ก็แพ้เมลเบิร์นคาบ้าน ก็โดนอำกันไปโดนแฟนบอลชาวไทยอำซึ่งคู่นี้จะมาเจอกันในวันอาทิตย์นี้โคตรจะน่าดูเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับคุณผู้ชมบุรีรัมย์กับ BG ช่วงหลังเนี่ยแฟนบอลทั้ง2ทีมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าใส่กันค่อนข้างยับนะ เจอกันทีไรเนี่ยมันทุกทีนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นเกมที่น่าสนุกนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เองผลงานก็ไม่ดีเลยนะทั้งในฟุตบอลไทยลีกที่ไม่ชนะใครมา2นัดติดและเสมอชลบุรีแล้วก็เสมอเชียงรายขณะที่ในฟุตบอล AFC Champions League ก็แพ้มา2นัดติดต่อโคฟุแล้วก็เมลเบิร์น ปาปาสกำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักแฟนบอลกำลังคิดถึงอิชิต้องยอมแล้วว่าบุรีรัมย์ในช่วงหลังเนี่ยทรงการเล่นดูอึดอัดการเข้าทำไม่ค่อยหลากหลายบอลโยนเป็นหลักมันแลดูไม่ค่อยมีมิติเหมือนยุคอิชิอินะครับก็ตอนนี้ปาปาสเก้าอี้ร้อน มากๆแล้ววันที่บุรีรัมย์เจอ BG เนี่ยเป็นวันที่โหจังหวัดบุรีรัมย์เขาคึกคักไงเขามีจัดมอโต GP เพราะฉะนั้นไอเกมที่เจอ BG เนี่ยแฟนบอลเข้ามาเต็มแน่นอนแล้วผมเชื่อว่ามันจะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โห ปาปาสเนี่ยไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วย เกมนี้บุรีรัมย์ก็ถือว่าพร้อมแหละนักเตะก็ยังคงอยู่กันครบนะธีราทรบุญมาทันพีระดลโกลันเคาสิทธิ์ เชเดเยฟดุมบูย่าอะไรก็ประมาณนี้แหละ ความมั่นใจลดลงไปเยอะผมเชื่อว่าเรื่องราวนอกสนามที่บุรีรัมย์โดนมากๆจากการโดนคอมเมนต์เนี่ยผมเชื่อว่ามันส่งผลต่อตัวโค้ชตัวนักเตะตัวสโมสรแน่ๆเพราะโดนวิจารณ์หนักจริงๆนะครับส่วน BG ปทุมกันหน่อยผลงานใน AFC Champions League ไม่ค่อยดีต้องยอมรับแพ้รวดทุกนัด แต่ก็ต้องยอมแล้วว่ามาตรฐานของ BG เมื่อไปเทียบกับทีมในกลุ่มเนี่ย พวกเขาเป็นรองทุกทีมจริงๆนะทั้งวิธีการเล่นสไตล์การเล่นต่างๆแต่ในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยยังคงอยู่ในหัวตารางนะครับโค้ชธงยังเอาตัวรอดได้นะแพ้เกมเดียวเองแพ้แบงคอกนอกนั้นก็สามารถเก็บ3แต้มได้ยังคงเดินหน้าลุ้นแชมป์ต่อ BG ก็โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องของความฟิตวิธีการเล่นที่แลดูช้ามากๆโค้ชธงก็โดนวิจารณ์พอสมควรแต่พอเล่นฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมาตรฐานมันต่างกับ AFC Champions League เนี่ย BG เขามักจะเอาตัวรอดได้เสมอกับวิธีการแบบนี้ล่าสุดหลายคนบอกโอ้โห BG ไม่ค่อยฟิตเลยทำไมถึงไม่ฟิตเขามีการเปลี่ยนโค้ชฟิตเนสแล้วนะครับเขาเอาอดีตโค้ชฟิตเนสผู้ช่วยกาม่าเข้ามาทำก็จะทำให้ ความแข็งแกร่งของ BG ฟิตขึ้นแล้วก็เรื่องของสภาพอาการบาดเจ็บน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าโค้ชฟิตเนสส่งผลในเรื่องของวอร์มร่างกายในเรื่องของการยกระดับความฟิตเดี๋ยวรอดู BG จะฟิตขึ้นหรือเปล่าเกมนี้ BG ก็ถือว่าผู้เล่น อาจยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ก็มีตัวทีเด็ดหลายคนนะก็จะนำมาโดยพี่เจชนาธิปสงกสินที่สภาพร่างกายกลับมาดีอีกครั้งและเกมนี้ก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแหละแล้วก็พี่ตังสารัชอยู่เย็นก็น่าจะกลับมาได้ในเกมนี้นะแต่อาจจะต้องรอ standby ก่อนเพราะว่า อาการบาดเจ็บของเขาก็ยังไม่หายดีขนาดนั้นอาจจะเป็นพิธิวัฒน์มาช่วย แล้วก็มีเซอร์เกเยฟเฟดดี้พร้อมกองหลังก็วิกเตอร์คาโดโซจักรพันธ์ไพสุวรรณประตูก็เป็นฉัตรชัยบุตรพรหมเป็น2ทีมที่เฮ้ยผมมองว่าแฟนบอลจับตามองนะกับการขยับแต่ละอย่าง และผมว่าเกมนี้บุรีรัมย์ค่อนข้างกดดันส่วน BG ก็กดดันแหละแต่ผมว่ากดดันน้อยกว่าเพราะว่าเล่นเป็นทีมเยือนด้วย ผมว่าเป็นเกมที่สนุกนะเกมนี้เชื่อว่ามีสิทธิ์ออกหน้าเสมอกันค่อนข้างสูงครับคุณผู้ชมในมุมมองผมนะอาจจะเสมอกันเกมนี้ คุณผู้ชมว่าไงบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแฟน BG แฟนบุรีรัมย์นะแต่ก็เสมอก็ไม่ใช่ผลดีของทั้งคู่นะถ้าเกิดอยากจะลุ้นแชมป์ไทยลีกอะแต่ก็รอดูแล้วกันส่วนเมืองทองอะเมืองทองไปเยือนอุทัยน้องใหม่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเจริญศักดิ์กลับมาแล้ว แต่วิลเลนพ็อปยังไม่หายบินลงยังไม่หายนะก็ต้องใช้เท่าที่มีแต่ผมว่าเมืองทองอะ จริงๆนะเจอเทโรทรงไม่ขี้เหร่นะกดได้แต่มันจบไม่ได้เท่านั้นเกมเนี้ยผมว่าโค้ชไทยน่าจะไปปรับความคม เจออุทัยไม่ง่ายเพราะอุทัยก็เป็นของแสดงของเมืองทองเหมือนกันเป็นทีมน้องใหม่ก็จริงแต่ฟอร์มการเล่นดีขึ้นในช่วงหลังแต่ผมว่าเมืองทองเอาตัวรอดได้ไม่แพ้มีสิทธิ์บุกชนะด้วยในเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกที่มาอัปเดตกันจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่ถ้าใครจำได้เรื่องของทีมชาติไทยU23 ที่ สื่อมวลชนไทยตีข่าวนำเสนอในช่วงที่ผ่านมาว่าโหแพนด้าครับที่จีนก็ไม่ได้ไปและดูเหมือนว่าจะไม่ได้เก็บตัวที่ไทยด้วยเพราะว่าไม่มีเงินไม่มีงบใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะไปเตรียมทีมไปลุยโอลิมปิกไอช่วงแข่งชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายบอลลีกก็เลื่อนไม่ได้เพราะมันอยู่ช่วงท้ายอีกมันเรื่องอะไรสะสมเข้ามาเยอะจนโดนวิจารณ์ หลังจากโดนวิจารณ์เสร็จปุ๊บก็ต้องยอมรับนะครับว่า บอลไทยเราขับเคลื่อนด้วยการโดนวิจารณ์ก่อนล่าสุดนะครับมีข่าวดีเพราะเป็นทางคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับอุปนายกสมาคมออกมาเปิดเผยว่า FIFA Day ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทีมชาติไทย U23 จะได้เก็บตัวเขาบอกว่าเดิมแผนเนี่ยของทีมชาติไทย U23 เนี่ยเราจะมีแผนจะเรียกตัวนักเตะไปแข่งฟุตบอลแพนด้าคัพที่จีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่อย่างไรก็ตามทางสมาคมฟุตบอลจีนได้ยกเลิก กับการแข่งขันรายการดังกล่าว เราจึงต้องมีการปรับแผนเล็กน้อย ตอนนี้หลังจากได้พูดคุยกับโค้ชละก็ได้ทราบถึงความสำคัญในการเก็บตัวเพื่อให้เกิดความพร้อมต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้เล่นตัวหลักที่ใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย และผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลลีกที่เข้ามาเพิ่มเติม โดยแผนเก็บตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเริ่มวันที่ 13 ถึง 21 และจะอุ่นเครื่องจำนวน 2 นัด ตามแผนที่จะมีการเก็บตัว ซึ่งพอเก็บตัวเดือนพฤศจิกายนเสร็จก็จะมีเกณฑ์เก็บตัวอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคม ก่อนจะศึกชิงแชมป์เอเชียเริ่มในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งมองว่าน่าจะได้ประโยชน์พอสมควรในการลุยชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ย 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาคม ก็โอเค เก็บตัวเดือนพฤศจิกายน แต่เอาจริงๆเก็บตัวต่อเนื่องก็ได้นะ ไอ้ช่วงที่ทีมชาติไทยไปแข่ง เอเชียนคัพอะผมว่าเรียกมาอีกช่วงหนึ่งก็ได้ มันไม่มีโปรแกรมลีกนี่ ก็เก็บตัวให้มันต่อเนื่องครับ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าชุดU23บางคนผมเชื่อก็ไม่น่าจะไปเอเชียนคัพอะ มันก็ต้องจะเตรียมทีมต่อเนื่องไหมช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์อ่ะก็ฝากด้วยนะครับ ก็ถือว่าอ่ะมีเก็บตัวแล้ว หลังจากที่คาดว่าตอนแรกจะไม่มีเลย พอออกมากระทุ้งกันแบบนี้เนี่ย มันก็สร้างเอฟเฟกต์ให้กับคนที่เกี่ยวข้องอ่ะก็มีการเก็บตัวแล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยU23นะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่สำคัญนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ